สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เรามาเจอไข่อีกแล้ว <laughs> ไข่นกคุ้มนะคะ เมื่อกี้นะคะไอด้าก็ มาปลูกต้นมังคุดนะคะ แล้วก็น้องชายก็เดินมาดูนะคะ ว่าปลูกเสร็จหรือยัง แล้วก็เขาเอาปุ๋ยมาใส่ให้นะคะ น้องชายเอาปุ๋ยมาใส่ต้นมังคุด แล้วก็พอดีมังคุดกับเงาะที่ไอด้าปลูกไว้มันอยู่ไม่ไกลกันนะคะ ก็ห่างกัน หนึ่งร่องนะคะ ข้ามมาหนึ่งร่อง ทีนี้ก็เลย น้องชายก็เลยเอามาใส่ต้น เอาปุ๋ยมาใส่ต้นเงาะให้ด้วยนะคะ ปรากฏว่า นกก็บินออกไปจากรังอีกแล้วนะคะ <laughs> ซึ่งเราเดินอยู่ตรงนี้ก็มองไม่เห็นนะคะ ตอนแรก เพราะว่าสีขนนกกับสี กิ่งไม้ที่แห้งเนี่ยค่ะ เป็นพงหญ้าที่แห้งนะคะ ก็สีเดียวกันเนาะ <laughs> ก็เลยไม่เห็น แล้ว แม่นกก็ บินแบบ ข้ามร่องลำไยนะคะ ข้ามร่อง มันที่เราปลูกนี่นะคะ ข้ามไปฟืบปึ๊บปึ๊บ แล้วเขาก็ไปอยู่ตรงต้นลำไยพุ่มข้างหน้านะคะ แล้วตอนนี้เขาก็ยังไม่กล้าเข้ามานะ <laughs> เพราะว่าเรายังอยู่ นี่นะคะ <laughs> เรายังอยู่กับไข่เขา เราจะกกไข่ให้เขาไปเลยนะคะ <laughs> ค่ะ ก็นี่นะคะ ให้เห็น แบบนี้เนาะ นี่นะคะ ต้นลำไยข้างหน้าเลยนะคะ ต้นเล็กข้างหน้านะคะ ก็แม่นก ไปแอบอยู่ตรงนั้นนะคะ เมื่อกี้ <laughs> ทีนี้ เดี๋ยว ไอ้ด้าว่าตอนเนี้ยนี่นะคะ ก็จะอยู่แบบนี้เลยนะคะ นี่ นี่นะคะ แล้ว ไอ้ด้าว่า เดี๋ยวจะ ถ้าสัปดาห์หน้า ถ้าที่ไร่ยังไม่เสร็จ งานนะคะ ก็จะกลับมานะคะ ดูว่าลูกนก เขาจะฟักเป็นตัวหรือยังนะคะ นี่นะคะ ที่ไอด้ามาปลูกนะคะ มัน ก็โตแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีอันต้นที่แบบว่า ตายบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็มาซ่อมเนาะ นี่นะคะ เริ่มเห็นเงินลางๆแล้วนะคะ <laughs> <laughs> เย้ เดี๋ยวเราก็จะ bye bye ไข่นกพวกนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ ก็ไข่นกนี่น่าจะฟักประมาณ 20 ถึงประมาณช่วง 21 22 20 21 22 ประมาณนี้ค่ะ ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะคะ ไอด้าว่าน่าจะประมาณนี้เนาะ อันนี้เดาเอานะคะ แต่ว่าเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไอด้าก็ต้องขอ ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ให้ไอด้าแล้วก็บ๊อบบี้นะคะ ซึ่งเป็นน้องชายเนาะ ก็ฝาก เยี่ยมบ้านบ๊อบบี้ไลฟ์สไตล์ บ๊อบบี้ Channel อะไรประมาณนี้ <laughs> จำชื่อน้องไม่ได้ค่ะจำชื่อช่องน้องไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ